วันนี้มาว่ากันด้วยศิลปะในการทำงานอีกสักวันหนึ่ง คนทำงานถ้าอยากให้ประสบความสำเร็จนั้น อาตมาภาพขอเสนอให้ปฏิบัติตามหลักการดังต่อไปนี้ หนึ่ง เต็มใจ ทำอะไรก็ตามทำด้วยความเต็มใจ คือมีใจรักในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่รัก และรักในสิ่งที่ทำ สอง เต็มตัว หมายความว่ากระโดดลงมาทำเต็มตัว อย่าทำครึ่งครึ่งกลางกลาง อย่าไปชักเข้าชักออก ถ้าจับทำอะไรก็ตาม อุทิศชีวิตลงวางเป็นเดิมพัน อันนี้เรียกว่าเต็มตัว สาม เต็มสติปัญญา หมายความว่าถ้าได้ทำอะไรก็ตาม ปล่อยศักยภาพออกมาให้ถึงที่สุด อย่าออมมือ ถือว่างานทุกชิ้นนั้นเป็นเวทีที่เราจะได้ประกาศศักยภาพทางปัญญาของเรา ทำงานทุกชิ้นให้เป็นดังหนึ่ง อนุสาวรีย์แห่งชีวิต ถ้าคิดได้อย่างนี้แล้วก็ฝีไม้ลายมือของท่านก็จะเปล่งประกายเต็มที่ และประการที่สี่ก็คือเต็มเวลา จับทำอะไรก็ตามให้เวลากับสิ่งนั้น ให้เต็มที่และให้ดีที่สุด อย่าทำอะไรแบบขโมยเวลาของตัวเองไปทำให้กับคนอื่น หรือตัวอยู่ที่นี่แต่เวลาไปอยู่ที่โน่น ถ้าทำอย่างนี้เวลาแทนที่จะเป็นตัวช่วย กลับจะเป็นตัวถ่วงให้ท่านพบกับความสำเร็จช้า ดังนั้นเมื่อได้รับมอบหมายให้จับทำอะไรก็ตาม อุทิศเวลาให้กับงานนั้นให้เต็มที่